ไม่อัดคลิปวะ
โตกันใหญ่ โตกันใหญ่
อุ้ย
เอ้ยรอให้มันอยู่ข้างบนไว้รอให้มันอยู่ข้างบน
หาใส่เสือแม่ไปก่อนเป็นหยัง
ซ้ายซ้ายน้อง โอยัง
เจ็บหนักแล้วโปเจ็บหนักแล้ว โปเจ็บหนักโปเจ็บหนัก
นั่นละ อืม อีกตัวไง ตัวหนึ่งอ่ะสีสีฟ้าเหมือนกัน
มันอยู่ข้างบน
นึกว่าโปออกถ้าโปออกนี่ดีใจเลย
มันอยู่นี่เว้ย กากโป
โปเต็มหน้าจอ
อยู่กับโมโหจะกลับหูจะยองเอา สุดท้ายถ้ากูเรียกไห้อยู่นี่แหละ อืม
ไอเออฟันมันได้แล้วแต่มันไม่ตาย อุ้ยไอ้เหี้ยหัวหน้าแคนมาแล้ว เด็กที่หัวหน้าแคนมาแล้ว
ผมจะใช้มีดชุดค่ะ
มันอยู่ไหนวะโอ้โห มีดยิงมัน เฮ้ยระวัง อ้าวตาย กูเออ
แม่ตอนนี้ผมเจอมาแล้วแต่ผมยัง
หรอ อ่าเอ้ย
เดี๋ยวผมจะชุดไกลอ่ะ
แตกตาย
อืม
เฮ้ยแต่เขาลอยตูดเองเลยเขาแอบในฐานมัน อุ้ย ยิ่งกว่าแฟงเบด
ชาดินจา
โอ้โหยิ่งกว่าแฟงเบดอีกอะ โอ้
วิชาดินจาเนี่ย
รหัสไลน์มันยังเนี่ยเจ๊
วิชาดินจา
รหัสไลน์อะไร
ระวังระวัง
อ่ะ
วิชาดินจาอัตลิ เอื้อ
ไฟโอ้โห ตายหมดเลย
เจ็บ เจ็บจุงเลย วิชาดินจา
อุ้ยไอ้ ไอ้สัตว์ตาย ไอ้ตาย
ใครมาวะ อืม เดี๋ยวเจอวิชานินจา
อันอันนี้ไม่โปรอันนี้โปรปะ
มาตัวนี้เราพุ่งดาวกระจาย
เฮ้ย
มานี่มานี่มามาแน่มา
เฮ้ยโปรทั้งคู่เหรอ
เร็ว โอ้หมดทั้งห้องอ่ะ
บอม
อย่าให้เปิดนะที่รัก
เดี๋ยวออกไปนะ
อย่าให้เปิด
โปกันจังเลยเล่นมีดถ้าเล่นปืนนี่ถ้าถ้าปืนโปนี่กราบกราบไหว้บูชาเลย
มาเร็วมาเร็ว มา
เดี๋ยวอย่าให้เปิด
เออ
อย่าให้เปิดอย่าให้เปิด
น้องบอม
อุ้ย
เปิดเลยเปิดเลย
ของเขาโปรมันเล่นไม่ได้เป็นไรมั้ง
บอม มาเน่
โอ้โหตก
ยังอึดด้วย
เขาก็วิ่งเร็ว เฮ้ย ไม่ตายหรอก โปกาเอือ
จ้าดิจ้า ไม่ตายอ่ะ
โปรอมตะเลือดร้อยห้าสิบอุ้ยอืมโอมองด้วย อยู่ข้างบนอ่ะ
หน้าโปฮะโปเอามาตาจริงด้วยไม่ตาย
เอ้ยไม่ได้แรมกูหรอก
มีกดสองนัดตายอ่ะแต่ไม่ตายอ่ะ
หัวแตกยังไงหัวแตก
ฮะ
เออ